คนที่มีคอเลสเตอรอลสูงอายุสั้นจริงป่ะ
ไม่จริง อย่าไปเชื่อ มานี่ฟังดีๆ คนไหนก็ตามนะครับ ที่อายุสูงๆ ท่านไปตรวจดูได้เลย อายุ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปีอะไรเงี้ย คอเลสเตอรอลพวกนี้จะคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับสูง ในทางตรงข้าม ถ้าคอเลสเตอรอลต่ำใกล้ตาย นี่เรื่องจริงเขาศึกษามาแล้ว
อืม
แต่ว่าเราโดนทำตรงกันข้ามหมดเลย ทุกวันนี้พอคอเลสเตอรอลเยอะหน่อยก็ต้องไปกินยาลดคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆ ทำให้เกิดความขาดพร่องคอเลสเตอรอล สมองก็เสื่อม สมองเราเนี่ยเสื่อมทุกวันมันต้องสร้างใหม่ สร้างใหม่จากคอเลสเตอรอล แล้วไม่ใช่แค่นั้น คอเลสเตอรอลเอาไปเป็นต้นกำเนิดสร้างฮอร์โมนเพศอีกคนไหนฮอร์โมนเพศตก ตกมาจากคอเลสเตอรอลต่ำไปกินยาลดคอเลสเตอรอลไม่มีวัตถุดิบในการผลิตทำให้ฮอร์โมนตก ฮอร์โมนตกแก่เร็วอีก อ่าเวลาฮอร์โมนตกเฉื่อยชาไปหมด
อืม
ไม่ขยันไม่มีความมุ่งมั่น ประสิทธิภาพทางเพศตกลง มีลูกยากอะไรต่างๆ กระดูกพรุนอีก เพราะว่าคอเลสเตอรอลมันต้องไปอยู่ใต้ผิวโดนแดดขึ้นมาจะเปลี่ยนเป็นวิตามินดี พอร่างกายผลิตวิตามินดีไม่ได้ต่อให้กินแคลเซียมกินอะไรก็แล้วแต่สร้างกระดูกไม่ได้กระดูกพรุน แต่ว่าคอเลสเตอรอลแล้วทำไมในเมื่อมันดีแล้วทำไมหมอก็ถึงกลัว เพราะว่าเราเอาคอเลสเตอรอลไปใช้ได้หรือเปล่าต่างหาก ถ้าใช้ได้มันก็จะไม่ตกค้างในหลอดเลือด มันก็จะเข้าไปสู่เซลล์ออกไปใช้งานอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ข้างต้น แต่ถ้าใช้ไม่ได้มันก็ค้างอยู่ตามหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเราเต็มไปด้วยคอเลสเตอรอลเหมือนท่อน้ำตันอ่ะ เหนียวหนืดไปหมดเลือดไหลไม่ดีเลือดมันข้นอ่ะ ก็เกิดภาวะทำให้เลือดหนืด นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นตอบตรงนี้สั้นๆ คอเลสเตอรอลสูงนะไม่ใช่ไม่ดี เป็นเรื่องที่ดีทำให้สุขภาพดี ทุกวันนี้การแพทย์เริ่มจะเริ่มเริ่มรู้แล้ว บางก่อนบอกห้ามกินไข่อะไรอย่างเงี้ยเป็นคอเลสตรงข้ามเลย นะครับ แต่ว่าปัญหาคือคอเลสเตอรอลต้องนำไปใช้ให้ได้ จะเป็นประโยชน์ ก็เหมือนยกตัวอย่างง่ายๆ อุปมาอุปไมย รถติดมีใครชอบไหม ไม่ชอบ งั้นก็ไม่ต้องมีรถอะดิ ไม่ใช่ครับ สมมุติเลิกงานทุกคนออกจากที่ทำงานจากมหาลัยจากโรงเรียน ขับรถกลับบ้าน ถ้าเกิดว่ารถมันไปติดกลางถนน พอไปมองดูจากเฮลิคอปเตอร์ลงมา อุ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลเนี่ย รถมาติดเต็มเลย แล้วไปโทษว่า มีรถมากไม่ดี เอารถออกจากเมืองให้หมด ไม่ใช่ เราต้องแก้ให้รถนั้นสามารถเดินทางสัญจรสะดวก พาเด็กพาลูกพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านได้สะดวกปลอดภัย ไปตรวจอีกทีรถโล่ง นั่นมีประโยชน์ ไม่ใช่มองไม่เข้าใจ ไม่ต้องมียานพาหนะแล้ว เดี๋ยวรถติดไม่ดีก็เอารถออก เมืองไหนก็ตามนะครับ การจราจรน้อย ถนนไม่มีรถไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยเจริญ ถ้าเมืองไหนมีรถวิ่ง มี การเดินทางคมนาคมรถฟงรถไฟ การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจก็ดี นี่คือหน้าที่อุปมาอุปไมยของคอเลสเตอรอล เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวคอเลสเตอรอลนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจอย่าลืมดูไลฟ์สดตอนสองทุ่ม เดี๋ยวจะมาขยายความมาทางทางทาง บ๊ายบาย สวัสดีครับ